มือ
วิธีการยังไงพี่
ด่านนี้ด่านนี้เวลาวันนี้เราเอาโชคมาแล้วเราเอาเฟอร์ลิงโชคมาไม่เป็นไรแน่นอน ทำไมมันปั่นเจนเร็วจังเฮ้ย
ใครนะ
ปั่นในบ้านดีกว่า สวัสดีแนนซี่
อีกแล้วเหรอ
หืม
พี่นี่ไม่ใช่ตัว stealth เอ๊ะ ใครอะ
ไม่รู้
พี่อะไรอะ <laughs> ผมไม่เจอใครเลยได้เสียงหัวใจ
ถูกได้ยินหัวใจแต่ไม่เจอ อย่าไปประมาทมัน
เวทพี่ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเวทแต่ล่องหนแล้วมีเสียงหัวใจคืออะไร มีด้วยเหรอ
เฮ้ยเจอดีไงเพราะมันไปเวทมันไป stealth ไง แยกทางกับเพื่อนไป
ไม่น่าใช่นะ
คุณอยู่ไหน
พี่มันหลุดยัง
หลุดแล้ว แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนไง เดวิดคิงนี่ร้องดังจริงไงพี่เจอ
มาแล้วพี่
เจอแล้ว เจอ skill Dead Hard ในตำนาน จะต้องเอามาใช้อีก ฝึกมา
เออจุกจับยับ
มา
ปั่นเลยพี่
ไหน
จังหวะนี้แหละ
ผมได้รับการฮิวนะครับ
โอเคพี่
จากคุณฮิปนอส
ลองหัว
แน่นอนเดี๋ยวผมไปช่วยเขาเอง
พี่
ผมไปช่วยเขาเอง
โอเคพี่
นี่อีกาจงดังซะ โดนอยู่ปะ
ผมยังอยู่กับผม มันยังอยู่กับผมเฮ้ยเดี๋ยวโอเคมันยังอยู่กับผม มาไปแล้วพี่
แน่นอน
ไปแล้วพี่ ไปแล้วพี่ ไปแล้ว
มันอยู่ไหนเนี่ย หัวใจมันดัง มันอยู่หลังเราเอาให้เสร็จ
เฮ้ย
เอ
พี่ไปเลย
อ มันเล็งผมแล้ว
ไป อ้าวโอ้ บอกแค่คนเดียวก็พอแล้วบ้างบอกแค่คนเดียวก็พอแล้วอ้าวมาตาตู ลุย
เฮ้ยอย่ามาทางเดียวกันสิแยกให้มันงง
ตาตู ไป ไป
แยกให้มันงง
ไป วิ่งตามอยู่ไปไปเลยเพื่อนยืนอ้าว เออล่ะ
ผมไปหาเพื่อนคนนั้นก่อนผมรู้เพื่อนคนนั้น
พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ผมมาไปไกลแล้วล่ะผมรู้ว่าเพื่อนอีกคนนึงอ่ะมันอยู่ตรงนี้นี่ไง จำสถานที่ที่เพื่อนอยู่ได้แล้ว ผมต้องไปช่วยคนนั้นใช่ไหม ไม่ได้ละโดนอุ้ม
เพื่อนโดนแล้วพี่
เดี๋ยวเราจะปั่นอันนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวดูนะถ้ามันมาหาผมคุณไปช่วยเลยนะถ้าเอ้ยไม่ได้นี่หว่าเลือดคุณ
โอเคพี่โอเคพี่ โอเคพี่
เพื่อนไปช่วยแทนละ เฮ้ยมันมา
เสียหัวใจอยู่ใกล้ๆ
เห็นละ ไปช่วยเลยไปช่วยเลยเฮ้ยไม่ผมเองก็ได้หรือคุณอยู่ใกล้
ผมอยู่ใกล้พี่ ฟาร์มเพื่อน
ผมฟาร์มฮิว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 
คะแนนจากเพื่อนนี่มันอร่อยจริงๆ
จะหนีไปไหนล่ะมันไล่กันนั้นอยู่ อันนี้โอ้โห
พี่ผมติด
แบบ
ฟาร์มเพื่อน แบบระยิบระยับ
ผมสายรักษาครับตอนนี้ หน่วยพยาบาล ปั่นจะในบ้านนี้ดีก่อนดีกว่าไหม
เครื่องเดิมแล้ว
แยกเลย
เครื่องนี้โอ้โห no progress เลย
มาเว้ย รู้เลย
อีกแล้วเหรอ
มันจะมีคนกำลังจะเดินนะฮะ เครื่องนี้ก็ no progress เช่นกันนะครับไม่รู้ว่าปั่นมันทุกอันเนี่ยแหละ ปั่นทุกอันเนี่ยแหละ กดดัน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนไล่อยู่พี่
น่าจะคนเดิมไม่ก็ผู้หญิงถ้าเป็นตัวผู้หญิงอะโอเคคนนี้ครั้งแรกไม่เป็นไร
ได้แหละพี่ผมเห็นแล้ว
คนนี้น่าจะเล่นแถวบ้านเล็ก
เพื่อนเล่นอยู่แถวโรงเรียนวิ่งออกไปถนน
ยกดีนะเดินไปถนนไม่ได้เดินมาในสวน
เข้าบ้านเล็ก
ผมรู้แล้วว่าเขาเล่นแถวไหนเจนอยู่แถวๆนั้นด้วยอันหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมั้ง นี่เรากำลังปั่นกันอยู่ใช่ไหม
ผมปั่นกับเดวิดพี่เรียบร้อยหนึ่ง
เยี่ยมผมกำลังจะเสร็จ 70% โอ้ไกลลิฟเลย อุ้มแล้ว
อ้าว
บาร์บีคิวมีหรือเปล่าน้อถ้ามีก็ดีนะผมอยู่ไกลลิฟเลยอะ ถ้ามันมาเพื่อนจะได้รอด มาหาฉันสิ มาเลย อุ๊ยหมาจริงเว้ยมาแล้วเจอแล้ว
ผมดึงเพื่อนแล้วพี่
ไม่มีทางเลยหรือเนี่ยหน้าต่าง โอ้แย่มันรู้ <laughs> บ้านเล็กขอเล่นบ้างอุ้ยบ้านเล็กมีนี่ด้วยอ่ะ อุ้ยสวยแล้วตู แวบเข้าให้เดดฮาร์ดนะจ๊ะ
เอ้ย เอ้ย
เดดฮาร์ดมันอยู่ได้แค่3 วินาทีจริงด้วยตำนาน <laughs> ผมไม่รู้จะไปทางไหนต่อไม่เป็นไรครั้งแรก
อ้าวมันไม่สนใจฮุกนี้ปะเธอ
<laughs> พวกนี้ใกล้กว่า
โอ้ ฮุกมันโอ้มันใกล้กันมากเลยเนี่ยเจ้า
ปั่นเจนได้เลย มันเหมือนจะไปขวาแต่มันไปซ้ายนะ มันกำลังไปหาสองคนนั้นน่ะที่วิ่งกันอยู่อ่ะ
โอเคพี่
มันเจอแล้วมันเจอแล้ว
โอเค
ข้างหน้าเลย
go run
เยี่ยมมากคนเนี้ย ผมชอบนะเนี่ยไอเนี้ยไอนี้เล่นดี
มีคนช่วยพี่แล้วใช่ไหมโอเคผมปั่นเครื่องละ
มีละ อยู่เลย จุกยับยับจุกยับยับนี่ ยับยับนี่ตายแล้วนี่
เออถอนไม่ทัน ฮือ
น่าจะเสร็จแล้ว ผมต้องทำไงกับเกมนี้ดิ
เอ
ผมต้องเตรียมไปช่วยคุณอะแต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันรู้แน่นอน
ตายดินพี่
ใต้ดินด้วยเหรอใต้ดินผมไม่ติดอะไรนะ
ใต้ดินครับใต้ดิน มีเพื่อนคนหนึ่งเขาจะช่วยเลยอยู่แล้วพี่ไม่เป็นไรพี่
ผมเดาว่ามันมีบาร์บีคิวอะ มันแบ้นหลายทีแล้ว
มันหายแล้วพี่น่าจะไปหาพี่ น่าจะนะพี่ผมไม่ชัวร์ผมใต้ดินผมไม่เห็น
ให้มันมาเพราะว่าผมอยู่ไกลอะแต่มีคนจะช่วยอยู่ใช่ไหม
มีครับมี
โอเคก็ให้มันมาหาผมเนี่ยแหละดีละ
อ่ะเอาเลย อ่า
ปั่นแล้ว โดนฮิปนอส ผมอยู่ปั่นอยู่ในเครื่องในโรงเรียนนะถ้ามีโอกาสก็ได้
เฮ้พี่ เฮ้พี่ เพื่อนโดนผมไม่ได้โดน
มาปั่นมาฮิวตรงนี้ได้
เดี๋ยว ไปไปฮึ ฮึบ เอ้ย
มันไล่เพื่อนอยู่จริงปะเนี่ย
เพื่อนอยู่มาโรงเรียนแล้วพี่
ผมรู้เลยแมวมันดุ้งอยู่เนี่ย ผมเจอมันละ ตรงนี้มันยังพอแบบมีวิธีต่อสู้อยู่ นะคุณอยู่ไหน
เพื่อนอยู่โรงเรียนพี่ในโรงเรียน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 
เข้าใจ ตัวคุณนะอยู่ไหน
ตัวผมอยู่ในโรงเรียนเช่นกันพี่
ไปอยู่ในโรงเรียนเช่นกันเหมือนกัน
<laughs>
มาผมอยู่นอกโรงเรียนแล้วอะ
ผมกำลังวิ่งออกพี่
ผมอยู่ใกล้ใกล้บ้านเล็ก
ผมกำลังวิ่งออกมันมีบ้าน โอเคพี่
มันจะมีเจนใกล้บ้านเล็กอะ
บ้านเล็กหนึ่งชั้นหรือว่าสองชั้นพี่
บ้านเล็กบ้าน
เออ
เล็กอะ
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยว
เจอแล้วมา
อ๋อ
ฮิวมันตรงนี้แหละ นี่คุณครั้งที่เท่าไหร่ครับ
แรกพี่เดี๋ยวผมไปช่วย
โอเค ผม
อ่ะ
จะปั่นเจนตรงนี้ล่อมันมา
บ้านชั้นสองพี่บ้านชั้นสองมีเครื่องอยู่หนึ่งเครื่อง
จะเสร็จแล้วเหรอ
น่าจะปลอดภัย ยังพี่แต่ผมทำ progress ไว้ อาจจะไม่เยอะมาก หรือไม่ก็มันอาจจะกระตืบทิ้งไปแล้วก็ได้ผมก็ไม่รู้แฮะ
วิ่งในบ้านนี่ดีนะมันมองเห็น scratch mark ยาก
Borrow time ทางไหนทางไหนอ่ะทางนี้
ผมไม่รู้ว่าบ้านชั้นสองอยู่ไหนบ้านชั้นสอง
ไป
เฮ้ยได้ยินเสียง
ไปไปบอกให้หนึ่งทีเฮ้ย
โอเคแม่ผมปั่นเจนอันนี้ดีกว่าใกล้ๆมือ
เออ
อ๋อนั่นไงบ้านชั้นสอง
ตัดไปไป
เฮ้ย
ปุ๊บ เพื่อนหลุดผมก็หลุด ไม่ใช่อยู่กับผม
ยังเล่นอยู่ปะ
ยังอยู่แต่ละผมอยู่แต่ละผมมั่นใจโรงเรียนอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนมั่นใจโอเค
โอเค
มาสิ มาสิไม่เลยพี่มันไม่เอาอะ
หาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนดีกว่าทางนี้ไม่ได้ทางนั้นไม่ได้ ทาง นี้มีไม้ ทางไม่มีทางออกมีแต่ทางนี้ทางเดียวโอเค แล้วกลับข้างหน้าเราโอเค บอกทางลงทางนี้ที่ไล่ไว้หมดแล้ว
พี่มาอยู่โรงเรียน
จ้า
โรงเรียน
จ้า
โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียนแต่ผมวิ่งออกมาตรงหน้าข้างโรงเรียน มาเซ แน่จริงก็มาเซ โอ้โหเว้ย
ใกล้มาก ขอเวลาแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เฮ้พี่
ไม่เสร็จแน่
เฮ้พี่ พี่ไปชั้นสองชิบหาย กดแดมไม่นะพี่ผมขอโทษ เพื่อน Help
กอดแดม
Help me
เป็นไร เกมนี้เราเอาอยู่ ผมจะลากมันไปให้ไกลที่สุด
พี่แต่โหข้ามหน้าต่าง
ไม่เป็นไรผมจะลากมันให้ไปให้ไกลที่สุดปั่นเจนข้างชั้นสองนั่นซะ
พี่
นั่นคือภารกิจ
มันละหน
ผมรู้ ได้ยิน มันก็ต้องคอยดูว่ามันจะมาเปล่าเท่านั้นแหละ
เอาสิ เอาสิ เห็นกูหรือเปล่า เห็นตูหรือไม่เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนพี่เห็นเพื่อนเอาได้เอาได้เอา
ปั่นอยู่เหรอ แต่ผมขึ้นไปไม่ได้ไง
มาอะไร
ทุนต้องนะ
พี่ผมกำลังไปดักพี่ มาแล้วดักพี่
โอเคมา
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอากล่องเครื่องมือรักษาผมเลย
เดี๋ยวพี่ ซ่อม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  เอาไปจะตีหัวที่ตังไม่โป้ง
จิตังเม เดี๋ยวผมไปช่วยเขาเองคราวนี้ผมอยากได้วิกอนลีฟบ้าง
โอเคพี่
คุณน่าจะเต็มแล้ว
เดี๋ยวผมไปปั่น ชั้นสองใช่ไหมพี่
มันปั่นได้สองคน
โอเค
แต่ผมกังวลเรื่องหนึ่ง no one ผมกังวล
ครับ
no one คุณไปปั่นเลย
โอเคพี่
ผมจะหาเสาให้
โอเคพี่
แต้มปั่นเจนผมมันสูงแล้ว
พี่ไปเอาผม
จริงเหรอลากมันออกไป
เฮ้ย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  อ่ะแน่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 
เข้าบ้านไปเหรอเมื่อกี้
พี่มันยังอยู่แถวบ้าน
เห็น นะผมลากให้
เนียนจริงๆ
เนียนมากเลยล่ะ มันหายตัว เนี่ยผมเจอมัน โอเค
ผมปั่น
มันไล่ผมปั่นเลยผมลากล่ามันอยู่เนี่ย
ปั่น
มาผมล่อให้ไปไกลๆให้
ปั่น ปั่นแบบรุนแรง
เอาเลยเอารุนแรงเลยกระแทกมันเลย
รุนแรงเออ
เอาเลย
รุนแรงได้แค่นี้แหละ
ดีมาก
รุนแรงผมรุนแรงอยู่
รุนแรงไปเลย
รุนแรง รุนแรง
เอ้ย
รุนแรง
เพื่อนเอาเร็ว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 เลยมีสองเพื่อนปั่นสองคนอยู่ คนหนึ่งเจนหนึ่งคนหนึ่งเจนหนึ่งน่าจริงๆน่าจะช่วยเจนเดียวกัน ดีมันพาผมไปอันไกล เยี่ยมครับ
โอ้พี่ประตูอยู่ฝั่งเดียว ได้เลยพี่
มันรีบไปเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา
เพื่อนเปิดประตู ผมช่วยพี่
มันมามันมา
ผมเปิดประตู
ถ้าใครเดินกลางถนนน่าจะเจอ
ไม่ใช่ผมไป แพ้กับผมละสิ
สรุป no one escape death
อะไรทำแบบนั้นไม่ได้
เพื่อนเราไม่รู้ไงว่ามันไล่ใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ยมันอยู่กับผมเนี่ยแหละ มันอยู่หน้าผมเนี่ย เพื่อนเปิดประตูอยู่ฝั่งข้างหลังผมอะ
ใช่พี่ผมเห็นแล้ว
โอเค
ไม่มีโนวันแต่ผมก็จะไปเทส ผมรอบสอง เอาเลยพี่ไป
ไปอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปฮิวให้เรียบร้อยแล้วจะกลับมาใหม่ โอเค
เฮ้พี่ Borrowed Time พี่ แลกบัตรมันหนึ่งที
ตีผมไม่โดน
ผมคานหนี ผมไม่ยีโคบ
บ้ามัน Borrowed Time มันหมดพอดีอ่ะ
คานอ่ะบอโลหมด โอ้โห
พลาดแล้วเมื่อกี้ก็กด Dead Hard ก็ไม่ได้ด้วยผมตายเซ็ง ดูงี้น่าจะหยุดให้มันตี อ่ะผมตายแล้วช่างมัน เกือบทำได้ดีแล้วเกมเนี้ย ผมพลาดในตรง Borrowed Time ตอนจบไม่ยอมให้มันตีให้โดน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนไป
มันกำลังกลับไปอย่างรวดเร็ว
ไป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 อย่ามองหลัง อย่ากระวนกระวายหนีไป
โอ้มีแต่คุณเนาะอย่ากระวนกระวายน่ะ <laughs>
รีบไปไม่สนใจ
เข้าไปดูหน่อยสิ อ้าวจบแล้ว
จบแล้ว
อดเข้าไปดู เนี่ย
เกือบกริป
เกือบกิฟไงเราต้องเอาเพิ่มลักมามากกว่านี้ไงผมเอาแบบเพิ่มแค่นิดเดียวมาไง จริงๆต้องเอาที่แบบว่าดีกว่านี้
เขาเพิ่มรับมากกว่านี้อีกเหรอพี่โอ้
ใช่มันจะดีกว่านี้
อืม
แต่แค่นี้ก็ดีแล้ว
ดีจังพี่
มัน
จะได้
เสียดาย
นี่คือเขาแบบอาจจะรอให้ Borrowed Time หมดก็ได้นะพี่แบบเขา calculated
เขาไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกเขาเดินมาตีโดยที่แบบมันเกินไปอ่ะ